ดูนะคะทุกคนตอนนี้หิมะกำลังตกนะคะ ดูกันให้ชัดๆนะคะทุกคน มาแบบเรื่อยๆขาวโพลนหมดเลยนะคะทุกคน ขาวสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้เสียงระฆังของโบสถ์กำลังดังอยู่นะคะ ดูรถนะคะทุกคน ขาวเต็มไปหมดตรงหลังคารถเลยนะคะ ตอนนี้กำลังตกหนักมากเลยนะคะ แต่ว่าถ้ามองในกล้องเนี่ยจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ แต่มองด้วยตาเปล่านี่โอ้โห
Ya.
ดูบนหลังคานะคะ เริ่มขาวแล้วนะคะ
Main balik.
บนต้นไม้ก็เริ่มเกาะแล้วนะคะ
Mami dia tengok dah ni. Ha. Nah, keluar. Mami duk luar ni. Eh, papa tak lagi, papa pun klik. Kerja. Tu, mami pergi kat keluar dah ni. Mami budak. Betul. Okey, papa tak pergi eh, duduk rumah. Hmm.
กระต่ายเล่นหิมะนะคะทุกคน แอบแล้วแอบแล้ว ตอนนี้แอบอยู่หลังพุ่มไม้นะคะ เห็นไหมคะทุกคน ตามหากระต่าย นั่นค่ะ นั่นค่ะ เห็นแล้วนะคะ เป็นกระต่ายป่านะคะทุกคน คงจะหนาวน่าดูเลย เห็นชัดเลยนะคะว่าหิมะกำลังตกหนักมากเลยนะคะ เขาอยู่หลังพุ่มไม้นั่นนะคะกระต่าย คงจะหลบมุมหาที่อบอุ่น อบอุ่นที่จะอยู่นะคะ เห็นชัดเลยนะคะว่าตกหนักมากเลย จินาอยู่หลังบ้านนะคะทุกคน เริ่มมืดแล้วนะคะ ตอนนี้ สิบหกนาฬิกากว่า เขาออกมาเล่นหิมะเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะกระต่าย ดูต้นไม้แถวระเบียงนะคะ คือไม่ได้เคลียร์กระถางไม่ได้เคลียร์อะไร ตอนนี้ก็มีหิมะเต็มกระถางนิดนึงนะคะ อันนี้เขาอึดมากเลยนะคะ เขาอยู่ได้ ไปดูต้นอื่นด้วยนะคะ แห้งมากแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบด้วยบรรยากาศหิมะขาวๆหลังบ้านนะคะทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้การสนับสนุนและติดตามนะคะ อย่าลืมติดตามกันเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ